นอกเหนือจากที่จังหวัดยะลานะคะที่จังหวัดพัทลุงค่ะเขาก็มีกิจกรรมจิตอาสาด้วยเหมือนกันนะคะโดยจังหวัดพัทลุงค่ะจัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ค่ะ นายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะซึ่งจัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านควนดินแดงหมู่ที่8หมู่ที่7ค่ะตำบลดอนทรายอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงโดยในพิธีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้กล่าวแสดงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ค่ะ
โอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ได้นำหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจิตอาสาและก็ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ร่วมกันจัดกิจกรรมอาสาพัฒนาเพื่อเฉลิมพระเกียรติอาทิการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนและก็ชุมชนการปรับปรุงภูมิทัศน์และปลูกต้นไม้การส่งเสริมจิตสำนึกการมีส่วนร่วมของประชาชนกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นไปตามพระราชปณิธานเราทำความดีด้วยหัวใจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ารวมแรงรวมใจบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อประโยชน์สุขของสังคมส่วนรวมและก็ปลูกฝังความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ
นั่นก็เป็นภาพรวมนะคะของการจัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติค่ะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 นะคะรวมไปถึงกิจกรรมทำบุญตักบาตรกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์นะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จัดขึ้นเพื่อจะแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็เฉลิมพระเกียรตินะคะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ
3 มิถุนายน 2568 นั่นเองค่ะ